สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ こんにちはสวัสดียามบ่ายๆเจ้าค่ะ Good afternoon. Thank you so much my friend. ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม ไม่ว่ามาในไลฟ์สดหรือย้อนหลังนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนแฮกกุมังนะคะ ก็จะมาทำการตัดกิ่งแต่งกิ่งแอปเปิลนะคะ เหมือนทำสาวให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ต้นไหนที่ว่ามีอายุการใช้งานนาน 20-30 ปีขึ้นนะคะ มันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ย และอีกอย่างมันเป็นโรคนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะโรคฟรานเบียวอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่ามัน เป็นเชื้อราก็มีนะคะ ซาบิอะไรประมาณเนี้ย หรือคาเบียประมาณนี้แหละเรียกกลับกัน แล้วก็ มันก็จะไปลามต้นอื่น เดี๋ยวกันให้ไปดูใกล้ๆเลยนะคะ เราก็จะตัดกิ่งสาขาของมันออกแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวท่านประธานก็จะทำการตัดกิ่งแล้วก็จะใช้ ขี้ไก่นะคะ ใบเลื่อย ขึ้นไปตัดกิ่ง ใหญ่ๆนะคะเขาเรียกว่าแขนของมันน่ะ นี่แหละค่ะมันเป็นโรคนะคะ เดี๋ยวลงมาแล้วจะให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยั้งไดเนี่ยแหละค่ะมันเป็นโรคตามแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมที่มันเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้ามันโดนลมหรือพายุ มันมีฝุ่นมันก็จะปลิวไปเกาะที่ต้นอื่น กิ่งก้านสาขาอื่น แล้วมันก็จะรามไปทั่วเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ คืออย่างนี้เลย แล้วก็ เอาเลยซาโจคัตโตสเตนี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กิ่งที่มันอยู่ข้างล่างก็เนี่ยที่ท่านประธานกำลังจะตัดเนี่ยนะคะ มันก็เป็นแขนแอปเปิลหมดเลยนะคะ แต่มันอยู่ข้างล่างนะคะ มันไม่ได้รับแสงแดดเหมือนที่กานิกาอธิบายให้ฟังอ่ะ เราก็จะเอากิ่งก้านสาขาแขนของมันที่ใหญ่ๆอ่ะ หรือว่าที่มันสมบูรณ์เอาไว้นะคะ อย่างนั้นอ่ะเป็นแอปเปิลทั้งยวงเลยพี่ แต่ว่าต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างสุดนะคะนี่แหละค่ะ ก็ตัดทิ้งเดี๋ยวเราค่อยมาทำลาย ตัดกิ่งเล็กกิ่งน้อยแยกส่วนของเขานะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราจะเอาข้างบนไว้แล้วนะคะ เพราะว่าข้างบนอ่ะเดี๋ยวเวลามันมีใบมันมีลูกแล้วมันก็จะมา ใบมันผลิใบมามันก็จะมาเหมือนร่มแล้วก็ เหมือนอะไรอ่ะเหมือนมาปิด ลูกแอปเปิลไม่ให้ได้รับแสงแดดเยอะให้ได้รับพอดีพอดีอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะก็คือ การทำงานคือแบบนี้เลยนะคะ นี่ท่านประธานเลื่อยใหญ่แล้วนี่ แต่ถ้ามันใหญ่มากก็จะใช้เลื่อยไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็ใช้เลื่อยแบบธรรมดาแล้วก็มันก็ ไม้ถือมันยาวแล้วก็มีแบบสั้นนะคะ แล้วก็มีกรรไกรแบบใหญ่เลยนะคะ ที่ตัดกิ่งก้านที่เมืองไทยก็มีแบบนี้นี่แหละค่ะ Kannika TV ก็มาพาชมวิวนะคะ แบบนี้เลย ท่านประธานเขาก็เล็งและที่เราตัดเห็นแผลแบบนั้นนะคะ แผลที่มันเป็นรอยตัดอย่างนั้นเราก็ต้องเอายามาทาสมานแผลอีกทีเพื่อไม่ให้เชื้อโรคหรือฝุ่นมันเข้า แล้วก็เป็นโรคของแอปเปิลแล้วมันจะลามนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่ที่ทำอ่ะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวก็ ท่านประธานมันตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราอ่ะจะขึ้นไป ทำการตัด กิ่งก้านที่มันชี้ดงชี้เดว่างั้นเถอะ แบบนี้เลยค่ะเนี่ย แอปเปิลอ่ะมีอายุการใช้งานนานมาก แต่เราต้องคอยแต่งมันทุกปีอะไรเงี้ยพี่ แล้วแบบ ถ้าเราแต่งข้างล่างอ่ะ ที่เป็นช่ออยู่ข้างล่างนะคะ มันก็จะยาวปีหนึ่งกี่เซนอะไรเงี้ย15 เซน20 เซนปีที่แล้วมันยาว10 เซน5 เซนแล้วแต่ความเจริญเติบโตของเขาอะไรเงี้ย ที่เป็นช่อที่การ อธิบายไปเมื่อรอบที่ไลฟ์สดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีให้เลือกอย่างสองอันอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เลือกเงี้ย มันยาวปีหนึ่ง15 เซนนะคะ15 เซน20 เซนอย่างเงี้ย บางทีก็5 เซน10 เซน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของมัน เราก็จะเอา กิ่งก้านที่แข็งแรงเอาไว้น่ะประมาณเนี้ยค่ะ มาเลย ท่านประธาน เนี่ยเดี๋ยวกันก็ขึ้นไปไล่ตัด พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิวนะคะ ประมาณนี้เลย ตัดออกมาแบบนี้พี่ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาสอยเอาตอนเรามีเวลา นี่รอท่านประธานมัน ตัดกิ่งที่อันไหนเราไม่เอา ไม่ต้องเสียเวลาการทำงานอย่างเงี้ยพี่ เดี๋ยวเราก็เอามากองกองเอาไว้ เอากองกองไว้ เดี๋ยวเราค่อยขนทีเดียว เดี๋ยวกันก็ ขึ้นไปตัดข้างบนที่มันแจมมาอะไรมาอย่างเงี้ย อย่างที่ท่านประธานทำเราก็ทำได้ แต่ทีนี้ไหนให้มันชำแหละต้นนี้เลย เพราะกันตัดไปล่วงหน้าแล้วไง เราขึ้นกระไดไปข้างบนน่ะเนาะ แล้วเราก็เห็น ต้นตรงเนี้ยมันเป็นโรคนะคะพี่ เนี่ย ข้างบนน่ะ ส่วนมากมันจะเป็นโรคเยอะเพราะว่าที่สวนเราปลอดสารพิษด้วยหนึ่งอะไรเงี้ย มันระวังไม่ไหวอะพี่ นึกออกไหมคะ มันระวังไม่ไหวเพราะว่าแอปเปิลน่ะ มันมี1,000 กว่าต้นนะคะ มีทั้งหมด10 สวน แล้วก็14 สายพันธุ์ มารับชมเลยนะคะ แบบนี้เลย คืออันนี้คือกิ่งเนี่ยเราไม่เอาแล้วมันเป็นโรคนะคะเขาเรียกฟรานเบียว ภาษาไทยเรียกอะไรก็ไม่ทราบเดี๋ยวใครรู้แล้วช่วยบอกนะ เราก็ ตัดตั้งแต่โคนมาเลยนะคะ ตรงแขนมันเลยอ่ะแล้วก็ตัดทิ้งออกไปแล้วเราค่อยมาสอยเล็กๆน้อยๆแต่เราอยู่ว่างแล้วก็ช่วยท่านประธานมันทำไป ฝุ่นเข้าตา เนี่ยแหละค่ะ เราตัด อันรายย่อยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมาแยกว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเงี้ยนะคะ ตามกิ่งก้านท่านประธานมันใช้เลื่อย <laughs> ไม่ได้ใช้เลื่อยไฟฟ้าใช้เลื่อยธรรมดา เขามีมานะเขามีมานะ เลื่อยไฟฟ้าก็มีอยู่ตรงในนู้นอ่ะมันคงขี้เกียจขึ้นกระไดอ่ะ แบบนี้เลยพี่ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหล่นลงมาเดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปชมนะว่ามันเป็นโรคปื๊ดแบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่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  ดังตบ ช้างล้มตัวหนึ่งอะแล้วข้างบนนะพี่ที่มันตัดออกมาเป็นแผลเห็นป่ะเราต้องทายาสมานแผลมันนะพี่ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย ตึก มาแล้วมาแล้วต้องทายานะคะพี่เพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นแล้วก็ละอองที่มันลมมันพัดมาพายุมามันพัดลมฝุ่นมาอะไรเงี้ยเชื้อโรคอ่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ต้องมาตัดกิ่ง ข้างล่างด้วยเนาะประมาณเนี้ย เขาจะได้รับแสงแดดแล้ว Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะซาโจบ๊ายบายโอสการเลสมา ขอบคุณค่ะขอบคุณครับก่อนแล้ว